EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะสำหรับใครที่อยากฟังวันครบเลิกของน้องนนท์นะคะ แน่นอนเดี๋ยวอ้อมเปิดให้ตอน5โมงเย็นนะคะ จัดการเอาไว้แหมไม่มีพลาดนะคะ ใจเย็นๆรอสักนิดและใครที่คิดถึงเอนโดฟินตอนนู้นเดี๋ยวเปิดให้รอสักนิดรอก่อน รวมไปถึงแซมแบล็กรอก่อน ทุกคนบอกว่าพี่คะจะให้หนูรอถึงไหน ถึงไม่เกิน6โมงค่ะ ถ้าไม่ได้จริงก็วันจันทร์หน้าหรือไม่ก็จะบอกดีเจท่านต่อไปไว้ให้นะคะ ทางเราก็มีเวลาอยู่ประมาณเท่านี้นะคะ ก็ทบทวนเพลงกันสักหน่อยไหมชื่อเพลงเผื่อใครบอกว่าพี่ไม่บอกชื่อเพลงอันดับที่16ค่ะ น้องแต้วกับ Baby Blue นะคะเราก็มาต่อกันที่ดูดียอมแล้วเป็นได้ทุกอย่าง Give me your forever นะคะเมลเบิร์นนะคะก็นี่คือชั่วโมงของ4โมงเย็นของเรานะคะ คุณผู้ฟัง ขอบคุณที่ส่งข้อความมานะคะนู่นนี่นั่นคุยกันหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ บางคนก็บอกว่าไปต่างจังหวัดมา 11 วัน ออกเป็นนั่นหลายที่มากก็น่าจะต้องตรวจ ATK ก็แนะนำมาค่ะ จริง ๆ แล้วในระหว่าง 11 วันที่เราออกไปนู่นนี่นั่น ไม่ต้องรอว่าเราจะกลับต่างจังหวัดอีกทีนึงหรอก จริง ๆ ในระหว่าง 11 วันถ้าเราไปเยอะเราสามารถตรวจได้ตลอดนะคะ เพราะว่า สมมุติว่าเราออก 3 วันนี้อีก 2 วันเราก็ออกไปอีก เราต้องไปเจอคนอื่น คนที่เราไปเจอเราไม่รู้เลยว่า คนที่เราเจอก่อนหน้าเป็นยังไงถูกปะไม่ต้องรอว่าโอ้โห ไม่เป็นไรหรอกให้ตรวจทีเดียวย้ายจังหวัด แต่ถ้าในขณะที่อยู่ในจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งออกไปหลายที่ความเสี่ยงมันก็มีถึงแม้เราจะฉีดวัคซีนแล้วใด ๆ ก็ตามนะคะ แต่อย่างน้อยอะกลับจากต่างจังหวัด ก็ตรวจ ATK ซะหน่อยคนที่อยู่ที่บ้านจะได้สบายใจนะคะ คุณผู้ฟัง วันสองวันเนี้ย เราจะได้ข่าวจริง ๆ ได้ข่าวมาจากสัปดาห์ก่อนนุ้ยจำได้ใช่ไหมคะที่เราได้ข่าวเรื่องของ การกิน กุ้งแช่น้ำปลาไม่น่าเชื่อว่ามันส่งผล แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นน่ะมันก็คือการคาด การณ์ใช่ไหมว่ามันเป็นไปได้แหละ เพราะว่าผู้ป่วยที่เคยตกอยู่ในข่าวเนี้ยที่บอกว่ามีพยาธิปอดหนูเข้าไปตาเข้าไปที่ตาแล้วไปทำร้ายเนี่ย มันไม่ใช่อยู่ๆพยาธิเนี่ยกระโดดเข้าไปที่ตานะ มันต้องผ่านนู่นผ่านนี่มาก่อน มันไม่ได้แบบพยาธิเข้าไปที่ตาได้ยังไง มันก็ไปตามเส้นทางของมันที่มันจะไปหรอกคุณผู้ฟังมันไม่ได้แบบว่าโอ้โห จากพื้นปุ๊บจากกุ้งปั๊บกระโดดเข้าตาตอนไหนก็ไม่รู้อันนี้ไม่ใช่ คือกินเข้าไปก่อนแล้วมันมีไข่มีตัวพยาธิมีตัวอ่อนแล้วมันก็เดินทางได้ก็ร่างกายเรามันเดินตามมันเดินทางให้มีเส้นทางในการเดินทางเต็มไปหมดอ่ะเพราะฉะนั้น ตอนนั้นน่ะเราได้ยินเรื่องของการ กินกุ้งดิบใช่ไหมคะเพราะว่ากุ้งที่เป็นกินกุ้งแช่น้ำปลาเนี่ย มันทำมาจาก กุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำก็จะเกิด การนำพามาจาก หลายอย่างมารวมกันในแม่น้ำแล้วก็จับกุ้งขึ้นมา ไอ้หลายอย่างที่ว่ามันก็คือ บางทีมันก็มีอึหนูไงที่เขาบอกว่ามันมาจากน้องเขามาจากอึหนู หนูอึใช่ไหมมันอยู่ในปอดหนูเส้นเลือดแล้วก็ลงมา หนูอึอึลงไปลงคลองลงคลองลงแม่น้ำมันก็ไปอยู่ที่หอยเชอรี่อยู่ที่สัตว์น้ำอะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้หรอกว่าเราจะแจ็คพอตเจอตัวไหนที่ มันจะนำพามาสู่แบบว่าความไม่สบายในร่างกาย ข่าวนั้นจากไปได้สักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ มีข่าวนี้มาอีกแล้ว จากกุ้งมาที่ปลาหมึก ปลาหมึกคุณผู้ฟัง มันปลาหมึกมันมีหลายชนิดนะมันก็มีปลาหมึกที่เขาก็กินเป็นซาชิมิที่มันดิบๆอะ แต่ว่ามันก็อีกประเภทหนึ่งถูกไหม แต่ทีนี้ไอ้ปลาหมึกกล้วยที่เรารู้จักปลาหมึกกล้วยคุณผู้ฟังรู้จักปลาหมึกกล้วยใช่ไหมไอ้ที่เขานิยมเอามาทำ ต้มจืดหรือเปล่าใช่ไหมคะถ้าจะเป็นพวกต้มจืดอะหั่นเป็นแว่นๆแล้วก็ทอดถ้าจะทอดแบบอิตาเลียนหน่อยก็เป็นคาลามารีที่ก็ทอดแล้วก็มีชีส มีมายองเนสแล้วก็มีเลมอนอะไรอย่างนี้แต่ถ้าทอดแบบไทยหน่อยก็โอ้ทอดแล้วชุบแป้งกันไปแบบอีกแบบนึงแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มกรอบๆกันไป หรือลวกอะไรอย่างนี้แต่ประเด็นที่มันน่าสนใจตอนนี้ม.สุรนารีเขาเปิดเผยมาเกี่ยวกับเรื่องของ ตอนนี้นิยมกินเมนูปลาหมึกช็อตเหรอ ปลาหมึกช็อตก็คือเป็นการนำปลาหมึกกล้วยขนาดเล็กที่ยังมีชีวิตอยู่ยังมีชีวิตด้วยนะคุณผู้ฟัง เอามาจุ่มในน้ำจิ้มซีฟู้ด น้องยังมีชีวิตแล้วเอาน้องลงไปในซีฟู้ดในน้ำจิ้ม ก็มีการวิพากษ์ในหลายหลายแบบนะคะแต่ที่น่าสนใจคือศูนย์วิจัยโรคปรสิตนะคะของม.สุรนารีเขาโพสต์ข้อความบอกว่าการกินปลาหมึกสดๆที่ยังไม่ตายโดยเฉพาะที่จะมาจากญี่ปุ่นยุโรปเหนืออเมริกาใต้ มันจะเสี่ยงพยาธิตัวกลมที่เรียกว่าอะนิสกิส อะไรเนี่ย อะนิสกิสหรือคิสนะคะแล้วแต่ออกเสียงไม่แน่ใจกับอีกหลายตัวเลยอ่ะคือเขาบอกว่าจะทำให้ผู้ป่วยมีอาการหลังกินนะคะ 1-2 ชั่วโมงอาการที่ว่าคือปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนลักษณะคล้ายกับแผลในกระเพาะอาหารอาหารเป็นพิษไส้ติ่งอักเสบแต่มันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากินแล้วมีอาการไม่พึงประสงค์ ปวดท้องบริเวณลิ้นปี่ปวดท้องแน่นท้องคลื่นไส้อาเจียนท้องอืดท้องเสียอาการมักไม่เฉพาะเจาะจงคล้ายกับอาการของกระเพาะอาหารอักเสบเนื่องจากปากของตัวอ่อนพยาธิชนิดนี้ จะมีหนามขนาดเล็กและปลายหางแหลมขณะที่เคลื่อนไปไชในกระเพาะอาหารและลำไส้ ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดแผลขนาดเล็กและอาจจะทำให้มีเลือดออกในกระเพาะหลังกินไปสักวันถึง5วันอะไรแบบเนี้ย ก็เอาจริงๆคุณผู้ฟังถ้ามันไม่สุกอะ ไม่ต้องไปกินมันก็ได้มั้งซึ่งบทบรรยายของบางเพจที่พูดถึงความที่เขาได้ลิ้มรสเนี่ย คือเขาบรรยายออกมาอ้อมควรจะอ่านให้คุณผู้ฟังฟังไหมอะ คือ ถ้าอ่านไปแล้วมันจะรู้สึกยังไงมันรู้สึกน่ากินหรือมันจะไม่น่ากินกว่าเดิมอ้อมก็บอกไม่ได้ถ้าอ่านแล้วคุณผู้ฟังรู้สึกน่ากิน มันก็ไม่ดีไงเดี๋ยวเป็นการสนับสนุนแต่ถ้าอ่านให้น่ากลัวก็เกรงใจแล้วเกินแต่เอาเป็นว่าถ้าในแง่ของความปลอดภัยไม่ใช่สิ่งที่น่าทานค่ะคุณผู้ฟังทานอาหารที่ปรุงสุกดีกว่าเพราะตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บที่เราต้องระวังมันก็เยอะพออยู่แล้วอย่างน้อยให้เราปลอดภัยจากอาหารอีกสักอย่างหนึ่งจะได้ช่วยให้สุขภาพเราไม่ต้อง เขาเรียกว่าเสี่ยงมากนักค่ะ
EFM Fandom Live.
คืนนี้เจอกันนะคะกับ 2 หนุ่มดุนบาสนะคะ Gen Y The Series ค่ะคุณผู้ฟังเตรียมฟินไปพร้อมๆกันนะคะ และอย่าลืมค่ะ เราเปิดสายให้คุณลงทะเบียน 02 665 8373 3 ทุ่มเป็นต้นไปเจอกับ2ดีเจของเรานะคะ EFM Fandom Live ค่ะ
EFM Fandom Live.
อังคารคลุมโปง สนับสนุนโดย a t i v และ Yaris ใหม่ ชีวิตสนุกให้หยุดคงยาก และลงทุนกับ BBLAM ง่ายขึ้นกับ BF Fund Trading
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ เรื่องหลอนๆมีให้กับทุกคนอยู่แล้วหมายถึงเราก็มีให้คุณผู้ฟังและทุกคนมีสิทธิ์เจอเรื่องหลอนได้หมดกระทั่ง Air the Moose นะคะเขาจะมาโฟนอินอังคารที่จะถึงนี้ค่ะ ติดตามกันได้กับอังคารคลุมโปง2ทุ่มถึง4ทุ่มกับ Yaris X Urban ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสไตล์ Urban Crossover พร้อมภายในสุดคูลเบาะหนังสีทูโทน มีบัญชีธนาคารไหนไม่สำคัญลงทุน B Innotech ง่ายขึ้นกับ BF Fund Trading จาก BBLAM ค่ะ
อังคารคลุมโปง สนับสนุนโดย Yaris X Urban ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน สไตล์ Urban Crossover พร้อมภายในสุด cool เบาะหนังสี two-tone และมีบัญชีธนาคารไหนไม่สำคัญ ลงทุน B Innotech ง่ายขึ้นกับ BF Fund Trading จาก BBLAM